สวัสดีครับผม อยู่ในสถานการณ์ช่วงนี้เขาสู้รบกันอยู่ครับ ห่างจากหม่องสู้รบกันก็เขตชายแดนก็ 90 โลครับผม แต่แม่กับพ่อเพิ่นไปเก็บเห็ดครับมื้อนี้ เก็บเห็ดอยู่ในดงใกล้บ้าน
กินหวานแกงเห็ด
นี่ครับ
กะย่านพี่น้อง
เบิ่งพี่น้อง
ย่านเขาหยอดมาใส่
ดูแกงเห็ดปวกนี่ครับ ได้เห็ดปวกมา
อ่อมหนึ่ง
อ่อมหนึ่ง
เลือกอยู่ในดินอยู่ในนี่
มาเด้อพี่น้อง
ในดินอยู่ในนี่
มาซด
ซดน้ำให้ ซดน้ำให้เพิ่นเบิ่งกันดู อ้าย เป็นจั่งใด
เด้อ แซ่บ ไปต่อสู้กันอยู่หั่นก็มาเด้อ มากินเด้อ
นี่ครับ พวกนี้ก็อยู่ไกลอยู่ครับ ก็เลยบ่ทันอพยพ
แม่นบ่ล่ะ บ่ไกลแล้ว เอางี้งวนมา
มาเลยครับ มาแซ่บนำกัน เห็ดปวก แซ่บๆ เห็ดปวกหยังแม่เขาเอิ้น ยามนี้
เห็ดปวกน้ำฝน
เห็ดปวกน้ำฝนบ่ มันเกิดเป็นหมู่อยู่บ่
โอ้ย หมู่ใหญ่เลยนี่ โตกินนำกัน
เออ
โตกินให้นะ
<laughs> นี่ครับ มันเก็บเห็ดปวก
กาวไว้เนาะ ก็กินง่าย
ครับ อีกอันหนึ่ง อาหารหนึ่ง มันกำลังเผาหน่อไม้อยู่ ใครบ่เห็นเห็ด นี่วะ
นั่งเลย
บ่เห็นหุงบ่นี่หั่น
นั่งนี้มันอื่นมันต้องกินข้าว กินบ่ กินบ่
เออ
คนบ่ถึงเนาะ
เอามันอยู่เลิกกันบ่
ว่ามันก็หมุนจากที่ดินเนาะ
เบิ่งครับนี่พี่น้อง
แซ่บพี่น้อง แซ่บ
แกง
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
มา มา มา
เห็ดปวกหยังคือเกิดยามนี่เขามา เขาเห็นแต่เขาโพสต์ เขาเจ้าโพสต์ขายเห็ด
โอ้ ได้
เออ เขาเจ้าโพสต์ขายเห็ด ซื้อมาขายต่อ
ซื้อของไป
เพิ่นก็เลยพากันไปเข้าเห็ด เพิ่นว่าเข้าป่า เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเก็บเห็ดละโงก
บ่ได้เพราะล่ะ
เจ้าไปเห็นไผโพสต์เห็ดละโงก
เงินเขาว่า
บ่
เฮ้ย มันเก็บ
อ๋อ ก็เลยสิพากันไปเก็บเห็ดละโงกเพิ่นว่า
มาแกง
ฝนตกรินอยู่เบิดมื้อมื้อนี้
แซ่บ มา มากิน ข้าวปั้นไง
ไปครับผม ผมขอตัวไปกินข้าวกันบัดนี้
ชอบผมเยอะๆ ใหม่ โอ้ย
เยอะๆ หยาซอยของ
เออ เออ ครับผม แค่นี้นะครับ
เอากินเอาแล้ว
แล้วแลง เดี๋ยวนี้บ่ายหยัง
บ่าย 3
บ่าย 3 กินข้าวตอนนี้แล้วแลงว่าซั่น เออ บ่าย 3 พอดี ไปครับผม กินข้าวกัน
แซ่บๆ พี่น้อง เฮ็ดจั่งใด